วันนี้จะนำเทคนิคที่นั่นนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ หมวกก็สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีหมวกที่เป็นหมวกไหมพรมแบบนี้นะครับ วันนี้จะนำอีกหนึ่งเทคนิคทีนะครับ กับการผูกผ้าพันคอให้เป็นหมวกได้นะครับเพื่อนนะให้เพื่อนพับครึ่ง ผ้าพันคอเราแบบนี้ครับโอเคนะครับ เมื่อเราพับผ้าพันคอได้ครึ่งนึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนสวมเข้าไปข้างหลังแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้การอ้าตรงนี้ครับ ให้มือล้วงเข้าไปครับ แบบนี้ครับนำปลายนี้สวมเข้าไปครับ แบบนี้ครับ จากนั้นดึงให้ตึงครับเพื่อนนะครับ ดึงร่องนี้ให้ตึงเลยนะครับครับ ดึงไประหว่างกลางหัวเราครับ แบบนี้ครับ ดึงให้ตึงแบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับ ให้นำมายัดนะครับยัดในร่องตรงนี้ครับ จากนั้นก็ประกบข้างครับ ดึงให้ประกบ ตรงกลางเข้าไปสวมในร่องนี้ครับ แบบนี้ครับ ทั้งสองข้างแบบนี้ครับนะครับ เราก็จะทำให้เราได้หมวกที่อบอุ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีหมวกนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เป็นหนึ่งไอเดียกับการผูกผ้าพันคอให้เป็นหมวกได้นะครับใครสนใจลองมาทำกันดูนะ